เอางี้มึงไปเอาเพชรจากมิติที่4แล้วมาซ่อมไฟท้ายรถกู เรื่องจะได้จบ คือคนที่จะต้องไปเอาเพชรจากมิติที่4เนี่ย คือคนที่มาชนท้ายรถพี่ใช่ไหม ใช่ไหม ว่าแต่คุณแม่โทรมามีอะไรเหรอครับ จะโทรมาบอกเรื่องผัวใหม่แม่มึงที่เป็นเพื่อนมึงหรือเปล่า เดี๋ยวเริ่มมาก็เพลงอะไรวะเนี่ยเอาละครับทุกท่านตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Darklord of PPAP ซึ่งเป็นเกมแปลกๆของมังกรคนที่เคยเล่นเกมทางนี้นั่นแหละ แล้วก็ถึงตาที่ทางนี้จะต้องไปส่องเกมของเจ้ามังกรเล่นคืนกันบ้าง ส่วนกับผมจะถึงขั้นเล่นเกมนี้จบไหมก็ขึ้นอยู่กับว่าคนจะมาดูคลิปนี้เยอะหรือเปล่า แล้วก็ จะเล่นเท่าที่เล่นไหวแล้วนะ เอาละว่าแต่ไอ้ YouTube นี่มันอะไรวะ โอเค เป็นช่อง YouTube ของเจ้าคนทำเกมนี้ ไปสนับสนุนกันได้นะทุกคน เอาละไม่พูดมากแล้วเริ่มเลยกัน IRPG เหมือนเคยได้ยินชื่อนี้มานานมากแล้ว มังกร AF48DW อะไรวะ สำคัญมากแนะนำให้อ่านก่อนนะครับ อย่ากดข้าม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำแนะนำเนื้อเรื่อง ตัวละครและเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นเพียงแค่เรื่องสมมติขึ้น และไม่ได้บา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 โปรดใช้จักรยานในการรับชม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาที่เหมือนกำลังจะเสียเวลาอ่านมาสักพักหนึ่งแล้ว เหมือนกับเกมกักกู้ไข่เจียวอะไรสักอย่าง เราจะไม่กล่าวขอบคุณสปอนเซอร์อันยืดยาวก่อนเริ่มเกม แต่จัดเข้าสู่ของเนื้อหาของเกมเลยแล้วกันนะ เพราะมีเกมเมอร์หมดมาเยอะมาก เริ่มมีอยู่ว่า เอ้ยแว่ มีชายคนหนึ่งชื่อมายาใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพมหานคร แต่อยู่มาวันหนึ่งมีเพลงใน YouTube เพลงหนึ่งที่กำลังเป็นกระแส และแม่งเต้นกันทั้งบ้านทั้งเมือง อยู่ในกระแสนี้จะได้ออกผลกระแสไหมนะ ชิบหายคลิปตัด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 โอเค จบสักทีเอาละจากนี้จะเข้าเกมละ <coughs> ตัดเข้าสู่เกม โอเค เพลงนี้ของ RPG Maker อยู่แล้วปลอดภัย มายา ฮ่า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 โคตรฮาเลย โคตรฮาคือคนปกติที่เขาฟังเพลง PPAP แล้วเขาต้องฮาเลย คือส่วนตัวกูฟังแล้วกูคลิ้นอะ แถมไม่กล้าฟังเยอะด้วยกลัวจะเป็น earworm อ๋อใครโทรมาเนี่ย โอเคจังหวะนี้อีเวนต์เดินให้ไม่ต้องเดินเอง โทรมาทำหอกอะไรฟ้าคนกำลังดู YouTube อยู่ เดี๋ยวนี้กล้าขึ้นเสียงกับแม่แล้วหรืออ้าวชิบหายแม่โทรมาแต่ทำไมให้ save วะ ชิบหายแล้วแม่ เอาละทีนี้กูเลือกอะไรดีแถมไปก็ใช่เรื่องขอโทษแล้วกัน ขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ ว่าแต่คุณแม่โทรมามีอะไรเหรอครับ จะโทรมาบอกเรื่องผัวใหม่แม่มึงที่เป็นเพื่อนมึงหรือเปล่า แม่โทรมาจะบอกว่าสมุดโน้ตกับปากกาที่สืบทอดกันตั้งแต่สมัยปู่ของลูกอยู่ที่ไหนสักแห่งในบ้านหลังนั้นนะหาสมุดโน้ตเล่มนั้นซะ ตระกูลของเรายิ่งขี้ลืมอยู่ด้วย แค่นี้แหละไม่มีอะไรแล้ว ครับ โทรมาเพื่อจะบอกแค่นี้เนี่ยนะ เอาหน้าอย่างน้อยมันก็ดีกว่าเรื่องผัวใหม่ของแม่มึงที่เป็นเพื่อนมึงอะ วิธีเล่นคีย์บอร์ด กด Enter เพื่อเข้าปุ่มคุยกับ NPC กด Shift เพื่อวิ่ง กดลูกศรเดินโอเคนี่พอรู้ วิธีเล่นใช้เมาส์จะคลิกไปคลิกอะไรก็คลิกไปแล้วกัน คุณสามารถ save ได้ที่ดาบ แต่ก่อนจะ save คิดให้ดีก่อน เพราะพอ save แล้วดาบจะหายไป แนะนำให้ save แยกกันสำหรับเก็บ ending และป้องกันสถานการณ์ที่เรียกว่า รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ คุณสามารถนอนได้ที่เตียง ซึ่งแน่นอนว่าผมสามารถปิดเกมนี้และไปนอนที่เตียงได้ทันที แต่มีเตียงแบบเดียวเท่านั้นที่มายาจะนอน เฮ้ยมายามึงเรื่องมากจังวะ คุณสามารถเปิดปิดแสงสะท้อนในน้ำได้โดยการกดปุ่ม ESC ตั้งค่า โอเคหมอนี่มาเล่นปลั๊กอินด้วยสินะ เย้ฟีเวอร์จากนี้ก็เดินเมื่อกดแหลกว่าแต่ดาวตัวนี้มันอะไรวะ สติกเกอร์ลายมังกร character ป่วนทะลุมิติบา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 โอเคหมอนี่มี tie-in ด้วย ซึ่งเกมกูก็ไม่ต่างกัน โอเค save ที่ดาบสินะ ไหนๆก็ไหลมายาวแล้ว save หน่อยกัน รู้สึกเหมือนว่าเข้ามาไม่ทันไรก็ได้ฟังเพลงเลย อ่ะหมายความว่าไงวะ โอ้มีเงาสะท้อนด้วย มันคือกระจก นาฬิกาติ๊กตอก โอเคนี่สินะที่เรียกว่าการนอน งั้นนอนหน่อยแล้วกัน อ๋อสดชื่น ตู้เสื้อผ้า อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้จะนอน นี่ก็เดินชนอีเวนต์มันเข้าอีเวนต์เลยเหรอ โอเคในนี้ไม่มีอะไรแล้วไปข้างล่างต่อดีกว่า โอ้มีอะไรให้กดเยอะเลยนะเนี่ย ไหนดูซิว่าในคอมมีอะไร ดูอีกครั้งดีกว่าอีอีแม่มายาอย่างล้ำ ดูคลิปจากหลังคอมได้ เออชิมายคลิปมาตัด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 โอเครอดแล้ว เอาละจากนี้ทำอะไรต่อวะ อ้าวค้าง ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าวค้าง ชิบหายละ เอาละโหลด save เรียบร้อย จากนั้นก็ลงไปชั้นล่างต่อ ถังขยะเลอะเทอะ ราเมงขึ้นลา ไม่เอาไปล้างเหรอ มองไปนอกหน้าต่างรถติดวันนี้ช่างวุ่นวายยิ่งนัก จู่ๆมึงก็เป็นนักกวีอะไรของมึงเนี่ย ตู้เย็นว่างเปล่า เออว่างเปล่าตู้เย็นพอดีมีเรื่องอยากคุยนิดหน่อยอ่ะ เกี่ยวกับเรื่องระบบหล่อเย็นและอัตราการกินไฟอ่ะ อ๋อไม่ว่างเหรอ อ๋อทำความเย็นอยู่เหรอ อ๋องั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรไว้ค่อยคุยทีหลังก็ได้จ้ะไม่ไป โอเคในห้องน้ำมีอะไร นี่สินะสมุดโน้ตกับปากกา ในที่สุดก็เจอแล้ว อยู่ในโถส้วมเนี่ยนะ สมุดโน้ตกับปากกาเหม็นขี้จังเลย คุณได้รับสมุดโน้ตเปื้อนขี้ คุณได้รับปากกาเปื้อนขี้ อ๋อมีกระดาษไม่หนึ่งแนบมาด้วย คุณได้รับลายเซ็นบรรพบุรุษ การเรียนลายเซ็นจะทำให้คุณสามารถเรียนรู้ skill จากประสบการณ์ของผู้เขียนได้ มันคืออะไรวะ กูอ่านผิดเหรอ เออว่าแต่กี่โมงแล้วเนี่ย ไปดูนาฬิกาก่อนดีกว่า อ่างอาบน้ำจะเป็นอะไรไปได้ล่ะปะโทบ่อเลี้ยงปลาไงบางทีก็ใช้ได้อยู่นะ เออ ไหนดูซิว่าขี้ได้ไหม โถส้วมที่ขี้แล้วไม่ล้างมานับ10 ปี คือคุณมึงก็วักน้ำจากอ่างน้ำข้างๆมาล้างก็ได้นี่ โอเคสรุปขี้ไม่ได้ โถฉี่ผู้ชาย อ่างล้างมือ โอเค สรุปส้วมขี้ไม่ได้เซ็งว่ะ อ้าวสะดุดล้ม โอเค สะดุดพื้นแล้วแตก มีอะไรแบบนี้ด้วยสินะ เอาเรากลับมาใหม่ พร้อมกับอะไรต่อมีอะไรที่ต้องทำเยอะขึ้น โอเค ถึงที่เดิมแล้ว จากนี้ยังไงต่อ ต้องไปดูเวลาก่อนจะรีบไปไหนคนเล่น มึงก็ดูเวลาจากมือถือมึงก็ได้นี่ หรือมึงกำลังจะบอกกูว่าชีวิตมึงไม่มีมือถือเนี่ยนี่กูพามึงมาแล้วนาฬิกาที่มึงอยากได้อ๋อชิบหายแล้วนี่ไม่ได้เวลาทำงานแล้วนี่หว่า นี่มันสายมากแล้วเจ้านายยิ่งโหดอยู่ด้วย ไงละมึงมัวแต่ดูคลิป แถมเดินชนอีเวนต์ก็แม่ง auto ขึ้นให้อ่านอีก สายเลยละมึงทีนี้ เย้ยินดีด้วยภารกิจเสร็จสิ้น <sighs> คุณได้รับ 50 EXP มายาอัปเกรดเป็นเลเวล 2 ยินดีด้วยนะมายาก็ไอ้แค่มึงเก็บนาฬิกาเนี่ย มึงก็ฉลาดขึ้นแล้วอ่ะ ได้รับภารกิจใหม่ ได้รับนาฬิกาติ๊กต็อก เอาล่ะตอนนี้เราก็มีอะไรสักอย่างที่ขึ้นตรงมุมจอที่มาเกะกะลูกตาละดูเหมือนว่าจากนี้เราจะต้องออกจากบ้านสินะ และก็ระวังไอ้พื้นสะดุดล้มนี้ด้วย โอ้ชิบหายเพลงเพลงเพลง แม่งเห็นเพลงนี้น่ากลัวกว่าทุกเพลงอีกอะไรว่าแต่โกดังอะไรใหญ่ๆข้างบ้านมึงเนี่ย โอ้ฮัลโหลพี่ชายที่นี่ดูวุ่นวายจัง มาเฟีย ยินดีต้อนรับ จะรับของอะไรดีครับ ไม่ว่าจะเป็นยาบ้ายาอียาไอยาโอยสุราเบียร์ไวน์กระท่อมกัญชา และของผิดกฎหมายอื่นอีกมากมาย ส่วนโปรโมชั่นช่วงนี้ก็เป็นซื้อ1แถม1ถ้าหากมีบัตรนักศึกษาแล้วก็เรามีส่วนลดให้ด้วยนะครับอ๋อค้ายาหรือ เฮ้ยท่าทางตกใจแบบนี้ไม่ได้มาซื้อยางั้นเหรอ แกรู้ความลับของพวกเราแล้ว จะปล่อยไปไม่ได้เด็ดขาด งั้นตายที่นี่ซะเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวจบตมาเตะ นี่แกไปพูดแบบนั้นกับลูกค้าได้ยังไงฟะ มันไม่ได้มาซื้อยาแต่พวกมันเป็นเด็กหลงทางครับ เฮ้ย มันอาจจะเป็นสายให้ตำรวจก็ได้ ถ้าตำรวจรู้ว่าที่นี่เป็นที่ซ่อนยาของเรา แก๊งออกยากระบือโลกันแฟมิลี่ที่ค้ายาในไทยมา300 ปี ก็จบสิ้นนะสิ จู่ๆพวกมึงก็มาเล่าวีรกรรมมันยิ่งใหญ่ของพวกมึงให้กับคนแปลกหน้าฟังเนี่ยนะ เดี๋ยวคนแปลกหน้าที่ไม่ใช่ไปทิกก็มาขี้บ้านมึงหรอก เอาไงกับมันดีครับ ท่านยุงวิงบอนออกยากระบือโลกันรุ่นที่10ยิงแม่ง เฮ้อข้าเกลียดท่าน เอาละโอเค เริ่มใหม่ตรงไหนวะ โอ้ยอย่างไกล ไอที่วิ่งไปวิ่งมานี่อะไรวะเนี่ย ช่วยด้วยอ๋อเป็นแล้วน้องสาวเกิดอะไรขึ้น พี่ชายของหนูเข้าห้องน้ำนานไป3 ชั่วโมงแล้ว ยังไม่ออกมาเลย ไม่รู้ว่าตกส้วมตายไปหรือยังไอ้หนูแล้วเองไม่เข้าไปดูอ่ะไก่แค่จะเงื้อดูไปเคาะถามคงไม่มีปัญหาหรอกมั้ง อ๋อไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมไปดูให้เองเอาล่ะจากนี้ก็เข้าไปดูในห้องน้ำสินะ ถึงจะรู้สึกว่าสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีก็เหอะ แน่ใจไหมว่าเนี่ยใช่ห้องน้ำเหมือนกับพื้นที่ที่เกิดเหตุฆาตกรรมเลย นักขัดส้วม รับสมัครพนักงานล้างตูดพาร์ทไทม์คุณสมบัติล้างตูดเป็นใช้ที่ฉีดตูดคล่อง และจมูกแข็งแกร่งทนแรงตดสูง งานบ้าอะไรเนี่ย เอาเป็นว่าไม่ทำแล้วกัน งั้นก็ไปไกลๆซะชิวๆอ๋อมีคนนอนอยู่ตรงนั้นแฮะสงสัยคงเป็นพี่ชายที่เขาตามหาอยู่แน่เลย ซากศพที่คาดว่าจะเสียชีวิตจากเชื้อ HIV อ๋ออย่าบอกนะว่านี่คือพี่ชายของสาวน้อยคนนั้น จากที่ดูสภาพศพเหมือนจะตายจากเชื้อเอดส์ตรงก้นมีรูอะไรใหญ่ๆ นี่มันอะไรกัน อ๋อตกใจใครเข้ามา สัมผัสได้ถึงรังสีแห่งเกย์ ยาระไนกะ ไม่ตูฉัน หลังจากนั้นมายาก็ติดเชื้อเอดส์ตายและเป็นซากศพในห้องน้ำชายเรียกว่าจะติดใจในความคับแน่นของอาเบะจนไม่เป็นการทำงานทำการซะอีก ผมไม่บริสุทธิ์แล้ว โอเค กลับมาจุดเดิมได้สักที แล้วก็โทษทีด้วยนะสาวน้อย พี่ชายเธอตายไปแล้ว ตำรวจมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัย แม่งแปลกว่ะทำไมตำรวจถึงมาพูดประโยคนี้กับเราวะ แต่ก็ช่างเถอะไปทางขวาต่อสินะ เอาเฮ้ยติดไปไม่ได้ติด โอเคตำรวจขยับออกไปแล้วหมวกกันน็อก เฮ้ยกระจกท้ายรถกูพังเลยเห็นไหม โทษทีครับผมไม่ได้ตั้งใจ อ๋อเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ขอเผือกหน่อยดีกว่า มีอะไรกันหรือครับ ก็ไอเด็กดอกนี่น่ะนี่ขับรถชนไฟท้ายรถกู เดี๋ยวนะตอนแรกบอกกระจกท้ายรถไม่ใช่เหรอ หรือว่าชนไฟท้ายแล้วมันโดนกระจกไปด้วยเหรอวะ พูดคำหยาบด้วยอ่ะ แจ้งตำรวจดีไหม พี่ครับ พี่จะฟ้องเขาข้อหาอะไรครับ คือถ้าจะมีใกล้เคียงสุดก็น่าจะหมิ่นประมาทแต่ว่า มันไม่น่าเข้านะฮะ เสือกมอนิเตอร์ริสาดอะไร ใจเย็นพี่พวกเราแค่มาดูอ๋อใจเย็นก่อนสิครับ มึงรู้ไหมว่าไฟท้ายรถกูทำมาจากเพชรนะ กูสาไปเอาเพชรมาจากมิติที่สี่เลยนะเว้ย คือถ้าเพชรของคุณพี่โดนมอไซค์ชนท้ายแล้วมันจะแตกง่ายขนาดนี้เนี่ย เลิกเรียกตัวเองว่าเพชรเถอะอายเขา เอานะใจเย็นก่อนมิติที่สี่อะไรเพ้อเจ้อนะถ้าเป็นงั้นจริงที่ผมใช้พลังเปอร์ซิอุส1 2 3 4ซ่อมกระจกรถให้พี่เดี๋ยวนี้แหละ เพ้อเจ้อและสงสัยจะออกมาจากโรงพยาบาลบ้า นั่นดิโทรเรียกกู้ภัยมาลากกลับดีไหมพวกมึงไม่เชื่อกูสินะงั้นดู การเวชสนามทำงาน มิติที่สี่จงออกมา เอางี้ มึงไปเอาเพชรจากมิติที่ 4 แล้วมาซ่อมไฟท้ายรถกู เรื่องจะได้จบ คือคนที่จะต้องไปเอาเพชรจากมิติที่ 4 เนี่ย คือคนที่มาชนท้ายรถพี่ใช่ไหม ใช่ไหม ดูนั่นลิงมายากลแหละเฮ้อก็ได้ ถ้าเราไม่ใช่เหล่าไทยมึงก็คงขวางทางอยู่นั่นแหละ ภารกิจเสร็จสิ้น คุณได้รับ EXP 112เบอร์สั่งพิซซ่า มายาอัปเกรดเป็นเลเวล 3 ได้รับภารกิจใหม่ โอเค สรุปเราต้องเข้าไปในคริสตัลนั่นเพื่อไปเอาเพชรหรืออะไรสักอย่างนี่สินะ แต่อะไรไม่รู้ช่างแม่งกูขอ save ก่อนชวบเข้าไปแล้ว <laughs> การเดินแบบจับจังหวะสินะ ของยากของทางนี้เลยนะเนี่ย What the ป้าย ห้ามสัมผัสไฟเด็ดขาด เพราะอาจตายได้ เอาละเฮือแตก เอาใหม่ อาชื่อผ่านหนึ่ง อาชื่อผ่านสองโอเคไอ้เยอะๆนี่อะไร ต้นไม้สีฟุ้งฟลิ้งแล้วก้อนนี้ล่ะ อ่ะโอเค เหมือนวาร์ปสินะ อ่ะกลับมาที่เดิมซะงั้น อ่ะเดี๋ยวป้ายนี้ยังไม่ได้อ่านแฮะสัมผัสกับก้อนเนื้อจะวาร์ปไปยังต้นชมพูได้ โอเค ก่อนหน้านี้กูโดนมาละงั้นถ้ามาก้อนตรงนี้ล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวชึบหลบ โอเคแล้วก้อนนี้ล่ะ ละกลับมาที่เดิม เป็นอะไรที่สับสนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย โอเค เหมือนจะเจอคริสตัลแปลกๆนะสงสัยให้ไปเอาเจ้านั่นสินะ อ๋อ นี่สินะเพชรที่ว่า ควรได้รับเพชรมิติที่ 4ให้กูไปตรงนั้นใช่ไหม โอเคได้ เอ้า ตกใส่หัวเฉย เริ่มไกลอีก เอาล่ะออกไปอีกทางหนึ่งหวังว่าจะไม่มีลูกเล่นอะไรแปลกๆอีกนะ มันคือกัญชา อะไรวะ คริสตัลข้าจะพาเจ้ากลับบ้านเอง อ่ะ โอเค ข้าส่งเจ้ากลับบ้านเก่าแล้วลาก่อย โอเค ไอ้ตัวนี้มันหลอก ถ้าจะกลับคงต้องกลับไอ้จุดที่เราเข้ามานั่นสินะ เฮ้ยกลับมาสักที โอเค อย่าไปเชื่อคริสตัลนั่น กลับไปทางเดิมเท่านั้น เอาละทุกคน ผมกลับมาแล้ว พร้อมก็ต้องหลีกเพลงสุดอันตรายนี้ด้วย อ๋อ ใช่เพชรนี้หรือเปล่า ถ้าไปเอามาแล้วบอกไม่ใช่แล้วก็มีต่อยปากแตกนะครับ ใช่แล้วนี่แหละ ไปซะนานเลยตอนแรกก็นึกว่าจะตายซะแล้ว ในมิติที่สี่ถ้าดึงเพชรออกมาจะปรากฏกับดักคริสตัลถ้าไปหลงกลมันก็จะตายกลายเป็นไฟฟ้าเลย ถ้าจะมาบอกตอนนี้ไม่บอกพรุ่งนี้ตอนบ่าย 3ไปเลยล่ะ ว่าแล้วว่ามีอะไรแปลกๆ เรานี่ฉลาดจริงๆเลยฮ่าฮ่าฮ่าฉลาดบ้าอะไรมึงไอ้มายา มึงไปตายกับไอ้คริสตัลบ้านั่นไปรอบหนึ่งแล้วนะรู้ตัวป่ะ นี่ถ้ากูไม่โหลด save มึงก็คงไม่ยืนหน้าสลอนตรงนี้หรอก เฮ้ยเด็กดอก ใจเย็นครับพี่อย่าทำผมเลย กราบรถกู เฮือกเจ็บจัง มีการทำร้ายร่างกายด้วยพวกเราเป็น คือพวกมึงจะเพ่นทำไมกัน ก็ต่อยเด็กนั่นไม่ได้ต่อยมึงซะหน่อย อีกอย่างนะสิ่งที่มึงควรทำคือไปห้ามเขา ไม่ก็ไปรุมประชาทัณฑ์ไอ้คนต่อยเด็กแม่ง ชิบหายแล้วมันจะต้องไปแจ้งตำรวจแน่เลย แกล้งตายดีกว่า แต่เอาจริงๆนะ มึงเห็นก้อนสีน้ำตาล3ก้อนที่อยู่ตรงนั้นไหม นั่นน่ะตำรวจในเกม แน่นอนว่าการกระทำทุกอย่างที่มึงทำอยู่ตรงนี้เนี่ยตำรวจแม่งก็เห็น แต่ถ้าถามว่าทำไมไม่เข้ามาทำอะไรสักทีนั่นน่ะเหรอก็เพราะว่าตำรวจที่นี่เขาดูแลความสงบเรียบร้อยยังไงล่ะ เขาไม่ได้มาดูแลปัญหาซะหน่อย ขอบใจมากที่เอาเพชรมาให้นะอานี่เอาตังค์ไป เออดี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  กูนึกว่ามึงจะไม่ให้กูแล้วสิ ภารกิจเสร็จสิ้น คุณได้รับ EP 485 กับเงินอีก50 สตางค์ แม่ให้มาเสียเยอะเลย เยอะเสียจนอยากจะหมัดตรงเข้าหน้าสักที เนื่องจากเงินที่คุณได้ไม่ครบบาท คุณจะโยนเหรียญนั่นทิ้งไปเพราะไม่มีร้านค้าไหนเขารับเหรียญสตางค์ เอ้าไอ้มายา นี่มึงหมิ่นเงินน้อยเหรอ มายาอัปเกรดเป็นเลเวล 4 ได้รับภารกิจใหม่ โอเค แต่จากนี้ต้องทำอะไรต่อดีวะ อ๋อใช่ใช่พวกก็ต้องไป save ที่ดาบสินะ เพื่อป้องกันการที่เราจะต้องไปเดินทางผ่านเส้นทางไอ้บัดซบนั่นอีกเอาล่ะเรื่องราวจากนี้ของเจ้ามายานั้นจะเป็นยังไงต่อไป ทุกท่านสามารถโหลดลิงก์เกมใต้คลิปที่ผมแปะนี้ไว้ได้เลยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากให้ผมเล่นต่อแล้วก็ช่วยไลค์ช่วยคอมเมนต์และแชร์กันต่อไปให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลยนะครับก็เพราะว่าถ้าผมเห็นยอดวิวยอดไลค์ของคลิปนี้มันสูงๆแล้วก็ กำลังใจในการทำตอนต่อไปมันก็จะมาเอง แล้วก็สุดท้ายนี้ขอบคุณเหล่าสมาชิกทุกท่านที่ยังคงเป็นสมาชิกช่อง P Trick อยู่นะครับ ขอบคุณครับ ตามนี้แหละบาย